แป๊บหนึ่งเนาะขอทุกคนอยู่ในความสงบ เพราะว่าช่วงสุดท้ายแล้วเรามาที่เรามาเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสวันเกิดของพระเยซูคริสต์ช่วงสุดท้ายพระเยซูเราก็จะขอพระเยซูคริสต์เจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เพื่อที่จะอวยพระพรให้กับเด็กๆทุกคนและทีมงานทุกคนไม่ว่าจะเป็นคณะคุณครูไม่ว่าจะเป็นทางมูลนิธิสุพนิมิตและทีมงานทุกคน เราอยากอธิษฐานด้วยกันนะครับหลับตา พนมใจหลับตาครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามของพระเยซูคริสต์ขอบพระคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงนำพาข้าพระองค์ทั้งหลายในวันนี้ในการกิจกรรมในวันนี้ขอพระเจ้าที่จะทรงได้รับเกียรติจากชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆคนขอพระเจ้าอวยพรคุณครูคณะผู้บริหารโรงเรียนทุกคนในการที่จัดกิจกรรมในวันนี้ก็ขอพระเจ้าที่จะเสริมกำลังให้ประทานพระพรนานาประการให้กับคณะคุณครูทุกคนและขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกคนในวันนี้ที่ได้ มารับของขวัญจากองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราก็ขอพระเจ้าอวยพรเด็กเหล่านี้ที่เขาจะโตขึ้นมาจะมีสติมีปัญญาที่ดีที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรเขาที่จะเป็นเด็กที่จะ มีความรู้มีความเข้าใจในการที่เขาศึกษามาแต่พระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรเขาที่เขาจะเป็นเด็กดีเป็นคนดีในวันข้างหน้าและขอพระเจ้าอวยพรทีมงานทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นผอ.มูลนิธิสุพนิมิตและทีมงานของคริสตจักรนาหลงก็ดีคริสตจักรบ้านใหม่ก็ดีก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรทุกคนที่จะ เจริญ ด้วยขอพรที่มาจากพระองค์และขอพระเจ้าที่จะทรงนำพาข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆคนในการที่จะกลับบ้านเดินทางกลับในวันนี้ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงนำพาทุกคนอวยพระพรทุกคนในการที่เราทั้งหลายนั้นที่จะอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์เจ้าต่อไปข้าพระองค์ทั้งหลายจึงอธิษฐานขอมอบชีวิตจิตวิญญาณของ พี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนในที่อยู่ในที่สถานที่แห่งนี้ทุกคนไว้ในอุ้งพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์อธิษฐานกราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมน